สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามากินไส้ย่าง
ย่างกี่ชั่วโมงคะ
ตั้งแต่กี่โมงวะ
อ่ะค่ะ มอบตำแหน่งนี้ให้เธอ
เอาตัดมาสิคะ
มีแนวคิด
<laughs> มันต้องจับอยู่แล้วป่ะรถ
โอ้ยจะไปยากจ้า
<laughs>
เอาตัดให้แหน่บ่ถนัด
ขี้เกียจนะเดี๋ยวนี้นะ จะตัดให้กิน
บริการหน่อย
ใส่ยั่วๆจ้า
โอ้โห
กระสือนะคะ วันนี้
วันนี้เราเป็นอะไรนะ ลากไส้ เสือลากไส้
หิวมาก ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ไงไปยำบ่ขาด
อ่ะ สำหรับเธอ
โอ้ย ถ้าจะเล็กแค่นี้ก็บดไปเลยเวท
ชิม ชิ้นแรก คำแรก คำแรก อุ้ย ย่างเองนะ
มามามา
ทำเองทุกขั้นตอน ขับรถไปซื้อเอง
ต้มเอง
นั่น ตัดนี้ให้หมดก่อน แค่อันนี้ก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ย กินยังไงจะหมดเนี่ย
ตอนนี้กินนะ
อันนี้เอาออก
มันคืออย่าง
ไขมันค่ะ ตัดยังเกาะ
อยากซิม
เดี๋ยว ไขมัน มาเด้อจ้า มาแซ่บแซ่บน้ำกันจ้า
ใส่มือนี่ใส่
วันนี้กินของแพงนะคะ
หมูเหรอ
ตัดอย่างนี้บอก เธอสิเขียวขาดอยู่เตะ ตัดกัดเห็ดหยังก็บ่กินทั้งดุนเลย เดี๋ยวขอกินเนี่ย
ทำยังไง
ขอกินแนวแก้เมื่อยก่อน จักโบกมา
ที่ชูใช่ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ยินบอกกกกกกก อ่ะ
คิดชูนั่นจะใส่มือสอง
โอ้
ไฟขาวบอก
ก็ ไม่เท่าไหร่ ปักแตง
คือยาเด็กน้อย อ่ะแซ่บอยู่
อยากแกอายบ่
อืม ถ้าคิดที่เขาเลยวะ หอมหอมพี่น้อง สับไปอีกหนึ่ง อืม อืม
ให้ดู
อืม
อืม เอาเลย
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆจวดจาดฟาดบึ้มอืม อืม
ยังอ่ะลูก ออกไปไหม เราเกาหลี
อืมคือบอกไงค่ะฟัง
มันจะแขว
แนวแกนเหลี่ยม อืม บกนี่วินค้ำอ่ะ
<laughs> เวอร์แหละ โอ้มาทุกคน อืม ของตั้งอยู่ไหนอะลูก ของตั้งตกแล้วป่ะป๊า
ไม่กินก็อย่ามาแกล้งทำตกนั่นต่าง โบกเมื่อกี้ร้อนวาบเลย
13% แซ่บ
หอม ย่างแล้วใหม่ๆหอนๆ เป่าใหม่หอนๆอยู่
นี่ก็
<laughs> ร้อนๆอยู่กินต้องเป่าด้วยนะ พอเลยด้วยหอนท้อง
แกะมือแกะมือ
เมื่อยพัก ภาพสวย เหนียวนะ
เขาจะบอกว่าเขาจะกลืนแล้วมันติดฟันมันไม่ลง โอ้ยหามึงนี่ มันล้างไป
อันครึ่งนึงจะลงแล้วครึ่งนึงติดอยู่ฟันเนี่ย
หนู เขาต้มแป๊บเดียวหรือเปล่า หรือว่าเขาต้มนาน
ลองต้มนานๆหรือเปล่าให้มันเปื่อย
ต้มใหม่ไหม
ต้องมาย่างใหม่เหรอ ต้มมันเปื่อย เอาแค่นี้ให้จบคลิปพอ
มันจะเปื่อยอยู่ใช่ไหม
เปิด ก็อันนี้ที่เรามาต้มสับ
อ้าว
เอาถ่านใส่เอาหม้อตั้งเลย
อร่อย แป้งหมดแล้ว เห็นไหม ร้านนั้น20กับร้านนี้20
ต่างกันเนาะ แล้วเริ่มขายแพงแล้ว เหลือพวงหนึ่งพี่น้อง ร้อนท้องว่าเป็นวงกว้าง
อร่อย
สุดยอด
ชิ้นใหญ่ไปไหม กลืนไม่ได้อีก
ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ไปกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ อะไรลูก จะเอาอะไรอ่ะ เห็นฟันดังไหมแม่ มาเราขกิจ ขกิจไหม หมดแล้วใส่หนึ่ง แบบปะ
คำสุดท้าย
เชี่ย ว้าว
มา
ชน
ไป
บินโซจู
อร่อยมาก
หลุดมือ
อ๋อยังไม่หมดเหรอ หมดแล้ว
แล้ว ใครช่วยหน่อย ชอบเป็นหมากฝรั่ง <laughs> ค่ะทุกคนวันนี้สำหรับ ไส้หมูย่างเหลืออีกหนึ่งขด สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แตงแตงบ๊ายบาย แตงแตงบ๊ายบาย